สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังเรียนเรื่องชนิดของคำกันต่อนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันเรื่องคำนาม และวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องคำสรรพนามกันค่ะ มาทำความรู้จักกับคำสรรพนามกันค่ะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม แบ่งตามลักษณะการใช้เป็นหกชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง บุรุษสรรพนาม สอง ประพันธสรรพนาม สาม วิภาคสรรพนาม สี่ ปรุจฉาสรรพนาม ห้า นิยมสรรพนาม และ หก อนิยมสรรพนามค่ะ มาดูคำสรรพนามชนิดที่หนึ่งกันนะคะ บุรุษสรรพนาม เป็นสรรพนามใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง แบ่งออกเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ได้แก่ ฉัน ข้าพเจ้า กระผม ผม ดิฉัน เรา อาตมา ข้าพระพุทธเจ้า เป็นบุรุษสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดค่ะ สรรพนามบุรุษที่สอง ได้แก่ เธอ ท่าน คุณ ใต้เท้า พระคุณเจ้า ฝ่าพระบาท แก เป็นบุรุษสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยค่ะ ต่อไปมาดูสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ ได้แก่ เขา พวกมัน มัน พระองค์ เป็นบุรุษสรรพนามที่เราพูดถึงหรือผู้ที่พูดกล่าวถึงค่ะ สอง ประพันธสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้เชื่อมประโยค ทำหน้าที่แทนคำนาม หรือสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า และยังทำหน้าที่เชื่อมประโยค โดยให้ประโยคสองประโยคมีความเชื่อมกัน ได้แก่คำว่า ผู้ ที่ ซึ่ง อัน มาดูยกตัวอย่างนะคะเด็กๆ บุคคลผู้ไม่ประสงค์ออกนาม บริจาคเงินหนึ่งร้อยบาท ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านนั้นเป็นย่าของผม ไม้บรรทัดอันวางบนโต๊ะเป็นของเธอ สาม วิภาคสรรพนาม เป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำที่ใช้แทนนามหรือสรรพนามที่แยกออกเป็นส่วนๆหรือเป็นคนๆหรือพวก ได้แก่คำว่า บ้าง ต่าง กัน ยกตัวอย่างประโยคนะคะเด็กๆ เช่น นักกีฬาต่างดีใจที่ได้ชัยชนะ เด็กนักเรียนบ้างก็อ่านหนังสือ บ้างก็ร้องเพลง พี่น้องคุยกัน เป็นต้นค่ะ สี่ นิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามชี้เฉพาะเจาะจง หรือบอกความใกล้ไกล ที่เป็นระยะทางให้กับผู้พูดกับผู้ฟังเข้าใจกัน ได้แก่คำว่า นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น เช่น นี่เป็นกระเป๋าใบที่เธอให้ฉัน โน่นเป็นเทือกเขาถนนธงชัย นี่เป็นของเธอ นี้เป็นของฉัน ห้า อนิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามใช้แทนนามบอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจงที่แน่นอนลงไป ได้แก่ ใคร อะไร ที่ไหน ผู้ใด บางครั้งก็เป็นคำซ้ำๆ เช่น ใครๆ อะไรอะไร ไหนๆ ยกตัวอย่างนะคะเด็กๆ ใครจะไปกับคุณพ่อก็ได้ ผู้ใดเป็นคนชั่ว เราก็ไม่ไปคบค้าสมาคมด้วย ไหนๆ ก็นอนได้ เป็นต้นค่ะเด็กๆ หก ปุจฉาสรรพนาม เป็นสรรพนามใช้ถามที่ใช้แทนนาม ที่มีเนื้อความเป็นคำถาม เช่น ใคร อะไร ผู้ใด ไหน ปุจฉาสรรพนามต่างกับอนิยมสรรพนามก็คือ อนิยมสรรพนามใช้ในประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธ แต่ปุจฉาสรรพนามใช้ในประโยคคำถาม เช่น ใครมาหาฉัน อะไรอยู่ใต้โต๊ะ ไหนเป็นบ้านของเธอ เพื่อเป็นการทบทวน เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนี้ลงไปในสมุดรายวิชาภาษาไทยเลยค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดคำสรรพนามกันค่ะ ดูคำชี้แจงนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกคำสรรพนามที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ คำสรรพนามที่คุณครูกำหนดให้มีคำว่า เธอ ท่าน อาตมา กัน พระองค์ มัน พระคุณเจ้า บ้าง อะไร ใคร ทีนี้มาดูตัวอย่างที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ตัวอย่างก็คือ จุดๆๆ เป็นคนเรียบร้อยที่สุดในห้อง คำสรรพนามที่เราจะเอามาเติมลงหน้าข้อความเป็นคนเรียบร้อยที่สุดในห้องคือคำว่า เธอใช่ไหมคะ เราก็เอาเธอลงมาเติมหน้าคำค่ะ แบบฝึกหัดเรื่องคำสรรพนามมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ในหน้านี้จะเป็นข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า และหน้าถัดไปจะเป็นข้อ หก ถึงข้อ สิบ ค่ะ